โอเคครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ อ่าสำหรับการใช้งานกลางคืนนะครับ หน้าจอแสดงผลเรา บางทีแสงมันกวนสายตาใช่ไหมครับ ผมก็มาลองทำดูเอ๊ะนะก็มาว่า ทำไมบางครั้งมันปิดได้บางครั้งครั้งปิดไม่ได้นะครับ วันนี้พอจะทราบแล้วครับว่าอ่าดูตรงนี้กันนะครับ เลื่อนด้านบนนะครับ ตรงนี้เนาะถ้าเราจะปิดเราก็กด การแสดงผลนี่นะครับ กดออฟไปก็จะปิด ถ้าเราจะเปิดก็แค่แตะหนึ่งครั้งก็จะขึ้นมานะครับ เลื่อนลงมานะ นะครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ เลื่อนลงมาแล้วก็กด การแสดงผลนะกดออฟไป เอ๊ะผมก็ว่าเอ๊ะบางครั้งเราเลื่อนได้ บางครั้งเลื่อนไม่ได้เนาะ ก็ วันนี้พอจะทราบแล้วว่าที่ถ้าเราเลื่อนไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็คือตอนเราขับรถ เนาะเราจะไม่สามารถเลื่อนข้างบนนี้ลงมาได้ นะเราจะใช้ได้ตอนจอดนะครับ เวลา แสงแสงจอแยงตานะครับเราก็เลื่อนแล้วก็ ปิดนะแล้วแล้วเราก็ขับไปนะครับ อันนี้ก็จะ ช่วยให้แสงจอด้านในรถ ไม่แยงตาเราแล้วนะครับ อ่าพี่ๆท่านไหนมีข้อแนะนำนะครับ ก็ แนะนำผมเพิ่มเติมได้นะครับ หากผม แนะนำผิดพลาดไปก็จะได้แก้ไขได้แนะนำกันได้นะครับเนาะสวัสดีครับ